ใครเดินวะ มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มันก่อน งงๆอ่ะ เซอร์ไพรส์ เต้นก่อน <laughs> เต้นรอ เต้นรออันนั้นอันนั้น เฮ้ย <laughs> เดินวะ เอาฮาไว้ก่อน เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย เห็นไหมรถส้มอ่ะ รถส้มหรือรถเหลืองวะเนี่ย น่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เห็นไหมอยู่รถที่เปิดประตูอ่ะ เปิดประตูสองข้างอ่ะ เวลเท่าไหร่ เวลเท่าไหร่วะเนี่ย ยิง มันโดนยิง อ๋อเพื่อนเรายิง มึงอาจจะโดนกูปาระเบิดไอ้ห่า อ้าวเหี้ยเอ้ย บังอาจมากไอ้หนุ่ม ไปไหนแล้ววะ ฮะ ตายไหม ตายแล้วมั้ง หึ ไปไหนวะ
บ้านเดิมมั้งข้างหลัง
ยิงใครวะ
บนข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ล็อกนะล็อกนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงพี่วิ่งอยู่
ซึ่งละไอ้ห่า
ขึ้นเลยแล้วกัน
มันตายเหรอ
หน่วยจู่โจม มันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม อยู่เฉยๆดิ เดี๋ยววะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอยู่ข้างล่างนี่หว่า อืมเก๋าเหรอ What the fuck เจอใบสั่นกู
นั่นอ่ะต้องเจอละอ่า
หืม
มันใช้วูบอ่ะ
แล้วใครเอาสกากูไปวะ
ไม่รู้ผมใช้เอเคอ่ะ
ใช่เหรอ เจอแล้ว
ที่ไหน
ไม่รู้ มันเหลืออีกตัว มันไปไหนวะ
วิ่งหนีไปนู่นวะ
อืมวิ่งหนีไปบนเขาเปล่า ไปดีกว่า เผื่อได้ airdrop airdrop อยู่บนแล้วหัวเรา <laughs> มามาตามมา ตามมา ทีเด็ดคือทองนี่แหละ อืมเฮียหกกูอีก เหนียวหมดควยเอ้ย ลงยังวะ
เฮ้ยข้างหลังเราสองตัวพี่เกมมันวิ่งตามเรา
เออ เออ ปล่อยมัน
ไกลไกล
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ เอายิงแม่งเลย อย่างนั้นน่ะไก่อะ
ไม่หา ไหนวะ
นี่ไงไม่เห็น
กลมกลืนไอ้สัตว์ นั่นกลมกลืนว่ะ
ตายไปหนึ่ง นี่มีแม็กว่ะ บังเกอร์
เหลือสามสิบนัดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ช่วยพี่ด้วยหลังหน้าพี่หน้าพี่ พี่จะตาย ตายหมด แม่งล่อกูเกือบตาย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยและไอ้เหี้ยนั่นตีเนียนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม็กหมดด้วยกู อืมเก็บแม็กกูหมดเลยอะ เอาแม็กไหมพี่ด้วยดิ ไอ้เหี้ยมันอยู่บังเกอร์เหล็กอะเห็นไหมน่ะ เอาแม็กมาดิ วิ่งแล้วไอ้เหี้ย มันตายเปล่า ฮะ มันตายนี่ใช่ไหม วิ่งไม่รอดหรอกกูว่า ไปดู airdrop ได้ไหมไม่ทันแล้ว เลี้ยวเลย
ยาเล็กหน่อยขอยาเล็กหน่อย
ยาอะไร
ยาส้มอ่ะ
ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
เปิดไม้ก่อนแป๊บนึง
ไปแล้วเหรอ ช่างแอร์ในตำนาน ฮะ ไปแล้วเหรอ
ยัง วิ่งนู่นว่ะโหไกลว่ะ
เราก็วิ่งเลยอ่ะ ใช่เดี๋ยวกูกั้นเลย เนี่ยแหละเย็นดีว่ะ เย็นดีเย็นดี อันนี้
มีสโคปเกียร์อ่ะ
สองอัน
อันหนึ่ง
เอ็ม สี่ อะ
ไปข้างหน้าเราเห็นไหม
ไหน เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวค่อยยิง
เป็นยิงอ่ะ
เอายัง
มาดิ
สองสาม
โอ้พี่บังอ่ะ
เออทำไมล้าช็อตอะทำไมอะเออเออเออมาดิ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 ปลาเออมาดิมาดิ
โอ้
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันรอดมาได้ไงพี่ จะไปอยู่ตรงเมืองอ่ะมันรอดมา
อ๋อไอ้สองคนนั่นเหรอ
เออ
ปล่อยแม่ง ปล่อยมัน
อ่ามันรอดได้ไงเอาตายไปแล้วเหี้ยสัตว์
โดนใครยิงวะ
สกา
สกาอยู่ไหนอะ
ฝั่งมันมั้ง
นู่นไหน airdrop เอาไป
โอ้ยจักเก็บของอ่ะ มันมีของนะ นั่นไงพี่
มันจะตายมันจะตาย
คว้างระเบิดใส่ใครวะ
มันโดนบีบปะ ไม่โดนเหรอวะ ไม่โดนบีบวะ
ตามแป๊บ
มันไม่โดนบีบวะ
ยังไม่บีบ
มีแม็กไหม เอานี้ยิงกับแม่งเนี่ย
แค่ร้อยเดียว เอาไหม
ไม่เอาพี่ก็มีร้อยหนึ่ง มันยังไม่วิ่งไปไหนเลยมันโดนบีบแน่รอบเนี้ย
เราก็โดนเราวิ่งกัน
เราวิ่งทันยี่ยิงมันเสร็จก็วิ่งทันไม่เหรอวะ มันจะเข้ามาข้างหลังเราอะดิไอ้เหี้ยสองไอ้ตัวเนี้ย
ไปดักมัน
แต่มันก่อนวิ่งทันยังไงก็วิ่งทัน
ดูนู้นก่อน
เออเองไปดูนู่นไป
อ่า ไอ้เชี่ยมีคนวิ่งกลางร้าน โอ้ยเชี่ยยิงไม่โดนว่ะ
วิ่งละมันต้องวิ่งละ มันไปไหนวะ
เกมมาช่วยยิงไอ้นี่ดิ
มันอยู่ไหนอะ
ยังไม่เห็นแล้ว
มันเห็นเองเหรอ
ตรงหน้าเราอะมันวิ่งอะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันไปวิ่งไปไหนมันไม่เห็นตายวะ หรือมัน
ไปไหนแล้ววะ เอามาชาร์จเราเหรอ นี่ไงหน้าผม
ไหน
ตรงหินตรงหิน
ไหน ไหนวะ
หินเนี้ย โอ้โหไอสัตว์นี่
มันยิงอยู่ไหนวะ
โลโลโล
ตาย ไอหินเนี่ยไอหินเนี่ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงปืนเองวะ
เอาแม่งนะฮะ ระเบิดไม่ติดหา อีกตัวพี่
ไหนอะ
ใช่วะเอ้ยตัว ตาย
อะไร มั่ว
เอ้ยเอ้ยแอบไว้ พี่ผมช่วย
พี่เปลี่ยนแม็กอยู่เฮีย
เฮ้ยเราต้องวิ่งเนี่ย
เปลี่ยนเก่งกว่าคนหนึ่งอะ
วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลยพี่
ไอ้เหี้ยมึงยิงวะ
โอ้ย
แม่งเสียงอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
แป๊บนึง
ตาย ตาย ตรงหน้าพี่ตัวหนึ่ง ตายอีก พี่จะตายว่ะมียาไหม ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ปั๊มละ เหลือสามตัวเหลือมันกับเรา อยู่ไหน หาดิ ตัวนี้พี่ขอแล้วกันนะ เข้าใจไหม ได้อยู่บนหินเนี่ย ตามข้างหลังมาปะวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ ซุ่มเก่งเลยฮะ อยู่ไหนวะหินใหญ่ใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องพี่ปาระเบิดให้ <laughs> พี่ชอบ คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้วอย่าปล่อยปล่อยคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว ตายไหม ตายไหม ตายคมวิน กี่วินไม่รู้เนี่ยไอ้กี่คิวไม่รู้เนี่ย